คือขวัญขอแล้วขวัญได้
อ๋อ
คือไม่ได้แก้นะ คือขวัญขอแต่ว่าขวัญไม่ได้บอกว่าขวัญขอแล้วขวัญจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ขวัญรู้สึกว่ามันไม่มีใครต้อง เป็นผู้ให้อย่างเดียวอะ คือต้องมีคนที่ได้รับเราขอแล้วเราได้เราก็ต้องเป็นผู้ให้บ้าง
เออ
เพียงแต่ว่าขวัญจะให้อะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดที่ขวัญไปขอที่วัดสุทัศน์อย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
หนูก็ไปขอผิดวิธีนะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ขอเรื่องความรักกันนะ
ไม่นี่ของเงิน
มันมีปลดล็อกเรื่องความรักอ่ะ
ความรักเอาก่อนเอาเงินก่อน
อ๋อโอเคโอเค
รู้สึกว่าเวลาขวัญไปไหนทำอะไรจะหนีจากเลข3ไม่พ้นอะไรกับหรือเลข7เพราะว่าอย่างทุกคนก็คงทราบวันเกิดขวัญเนาะถูกไหมมันก็คงไม่ได้เป็นความลับอะไรก็คือแบบเราเกิด3มีนา3เดือน3อย่างเงี้ยหรือว่าตอนเด็กๆหนูแบบเลขที่ประจำตัวในห้องก็จะแบบว่า3 3 3 13ก็จะอยู่อะไรแบบเนี้ยคือหรือไปเจอห้องพักที่ไหนที่โรงแรมก็0 3 1 3
อ๋อ คือมันมีความผูกพัน
ชีวิตจะผูกพันกับเลข3 ตลอด
ใช่ คือแบบ เอ๊ะ ฉันเจอเธออีกแล้วเหรอ
เออ
อะไรเงี้ย คือคนอื่นอาจจะมองว่าเลข3เป็นยังไงขวัญไม่ทราบ แต่ว่าโดยส่วนตัวขวัญรู้สึกว่าขวัญเกิดมาได้เพราะเขา เพราะเลข3อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเขาคุ้มครองเรา ปลายตามองเราก็จะเจอ ใช่ หนูก็จะเจอแต่เลขเนี่ย 3333 1333 มันก็จะเป็นตัวเลขที่เราเห็นเกี่ยวกับเลข3 ตลอด
อืมอืม
จนเราตอนแรกเราก็รู้สึกว่าแปลก จนตอนหลังเราก็รู้สึกว่า เออมันใช่กับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ย
เคยเจอเหตุการณ์ที่ว่าเลข3นำความโชคดีมาให้เราบ้างไหมอะขวัญ
ที่ได้แบบ
Lucky
ขุมทรัพย์ใหญ่ๆอะไรสำหรับตัวเราที่เราคิดไว้
ทุกวันนี้ขวัญก็ lucky number อยู่แล้ว
อ่า
ถูกไหม เพราะว่าเราอยู่มาจนแบบทุกวันนี้ได้ แล้วเรา มีทุกวันนี้ได้ขวัญว่าก็เลข3ให้ขวัญมาค่ะ คือเขาบอกว่าจริงๆต้องไปขอแบบนี้แบบนี้ แต่คือเราก็ไม่ทราบ หนูก็ตรงไปที่ หลวงพ่อกลัดฝิ่นเลย แล้วหนูก็ไปขอ แล้วหนูก็ได้ พอได้เสร็จขวัญก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนูอยากให้คนอื่นมีความสุขแบบที่หนูมีบ้างอย่างเงี้ย หนูก็เลยทำหนังสือบทสวดมนต์แล้วก็แจก ซึ่งหนูก็จะไปแจกให้สถานที่ที่แบบโรงพยาบาลสงฆ์สถานที่นิติเวชใช่ไหม เพราะว่าคุณพ่อเราก็เป็นตำรวจ
อืมอืมอืม
แล้วก็ตอนนั้นที่หนูไปให้ก็ได้มีโอกาสคนที่ ที่เขาได้รับและใช้พอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่วัดท่าไม้ แล้วก็เดี๋ยวอีกที่หนึ่งจะให้ที่วัดน้ำลัดที่เชียงใหม่
เออแต่เราไม่ได้บนใช่ไหม
ก็
ทุกครั้งทุกครั้ง
ไม่ เคยบน
ไม่เคยบ่นไม่ได้บ่นไม่ได้บ่นว่าเออถ้าเกิดได้อย่างนี้แล้วจะให้อย่างนั้นอะไร
ขอพรปกติเงี้ยเหรอ
คือขวัญน่ะเป็นคนที่ขอพรแล้วไม่ค่อยได้
เงี้ยไม่เคย อ่า
อ๋อ
แล้วพอ ครั้งเนี้ยขวัญขอพรได้มันตื่นเต้นนึกออกไหม
อ่า
คือเฮ้ยมันได้อะแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงก็คือหนูอยากแล้ววันนั้นขวัญก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยนอกจากสวดบทสวดมนต์ที่ทางวัดเขามีอะไรเงี้ย
เออ ครับ
ที่เราได้ก้อนมันโตขนาดไหน
หนู ใช่ที่หนูได้
ก้อนโต
พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
มันใหญ่ขนาดไหนคะพี่ขวัญ
เงินน่ะก้อนที่เราได้มันโตขนาดไหน
เราเลยต้องส่งต่อ
หนูพอมีกินมีใช้
อ๋อ
เออหนูไม่ได้ก้อนโตเท่าไร
มันเกี่ยวกับธุรกิจเราล้วนๆเลยป้าเราก็เลยทำบุญเดินสายทำบุญบ่อย
หรือยังไงหรือว่างานคือขอเรื่องงานให้งานเข้ามาแล้วจะได้เงินหรือยังไง
สมหวัง
เอาให้ถูก
อ่า
เออใช่หนูมีกินมีใช้พอ <chuckles>
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขวัญแต่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรา35เพราะหลายๆคนมีความเชื่อคนไทยว่า10 ปีจะมาเวียนบรรจบเรื่องอาถรรพ์เรื่อง
ใครบอก35
เบญจเพส
15
โอเค
อ๋อ
เรารุ่นเดียวกัน
ห้าสิบห้า
ไม่มี35แล้วเรียกน้องขวัญเดี๋ยวนี้
โอเคน้องขวัญมันเกี่ยวไหมมันเกี่ยวไหมกับเบญจเพสอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ข้าวเหมือนกันโอเค
อันน้องขวัญ 15 ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะขึ้นได้ 10 ปีมันจะเวียนมาบรรจบครั้งหนึ่งตามความเชื่อคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราแบบ เหมือนพอเราทำงานเยอะเราเจอคนเยอะเราก็จะเจอแต่อะไรที่ดีบ้างไม่ดีบ้างเราก็กลัวไงอะไรที่ดีเราก็เอออิ่มใจอะไรที่ไม่ดีเราก็กลัวกลัวแล้วจะทำยังไงอะก็ไม่รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะพึ่งไว้ก่อน
แต่ว่าเรากลัวเอง
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับอายุแต่ว่าแบบว่าเรา กลัวของเรา
อุษามณีไม่เคยคิดเรื่องอายุค่ะ
อ่า
อืมแต่ว่าเรามีความเชื่อป่ะเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรคะ
เรื่องเบญจเพสที่แบบว่า10 ปีจะเจอครั้งหนึ่งสาม
หลายคนอาจจะแบบเจอเรื่อง
25
เออ
ไม่ดี
35
เรื่องนี้คือด้วยการที่ขวัญเป็นคนชอบเช็กเรื่องดวงอยู่แล้วแล้วก็มีอาจารย์หลายๆท่านอยู่ในชีวิตขวัญอะไรอย่างเงี้ย ขวัญว่าขวัญผ่านเบญจเพสมาแล้วนะเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า35มันเกี่ยวกับชีวิตอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้ได้เช็คเรื่องดวงบ้างไหมขวัญเป็นไงบ้างดวงชีวิตของช่วงนี้ของขวัญอุษามณี
ก็เช็กหนูไม่บอกพี่หรอกพี่ต้องให้
หัวเช้าหัวเช้า
หมอช้าง
เออหมอช้างเลยไหม
ให้พี่หมอช้างดูดวง
แต่ถือว่าปีนี้เป็นปีที่ดีใช่ไหมเราขอบุญทำบุญอะไรก็ได้ขึ้นขอแบบ
อะไรก็สมหวัง
คือขวัญรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ขวัญแบบเห็นอะไรชัดเจนขึ้นแล้วก็มีความสุขในชีวิตมากขึ้นแล้วก็ สมหวังในสิ่งที่เราแบบคิดว่าเฮ้ยหวังขวัญจะขายแฟรนไชส์นะของ UC ใช่ไหมร้านทำเล็บแล้วก็มีคนติดต่อมาแล้วก็ได้เราก็อยากเหมือนวางแผนหนึ่งเราให้แฟนคลับด้วยที่อยู่ต่างจังหวัดว่าเฮ้ยทุกคนอยากจะมาเป็นความมีขวัญอุษามณีอยู่ในร้าน เราก็จะแบบขายแฟรนไชส์แล้วหนูก็จะแบบเออไปที่หน้าร้านให้ทุก3เดือนแรก
เออ
แล้วก็มีคน ติดต่อเข้ามาเยอะมากจนเราก็แบบว่าเฮ้ยขอดูก่อนว่า performance ของแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รักทุกคนนะคะติดต่อมาได้เลย
แต่ว่าเราดูทุกขั้นตอนก่อนที่จะให้คนอื่นไปซื้อไปเปิดอะไรเงี้ย ไม่ใช่แค่แบบว่าเอาเงินไปแล้วก็ไปเปิดได้เลยใช่ไหมขวัญ
ไม่อะคือก็ดูทุกขั้นตอนว่าคือเขาคือขวัญน่ะฝันที่เราอยากจะมีช็อปของความสวยของผู้หญิงที่มันครบหมดนึกออกไหมแล้วก็ อย่างทุกคนชอบว่าเฮ้ยขวัญอุษามณีต้องแบบร้านทำเล็บยาวๆสวยๆหรือว่าเรามีแบรนด์เครื่องสำอางแล้วขวัญก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเราสร้างอนาคตให้คนได้สร้างอนาคตให้แฟนคลับได้แล้วก็ เหมือนใช้คำว่าอุษามณีไปอยู่กับทุกคนได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องก็
ที่เราให้สัมภาษณ์ไปคุณขวัญเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าเซ็นสัญญามา1
ให้สัมภาษณ์ไป เรื่อง
ปีหลายๆคนอ่ะ แคป
รอ
คำสัมภาษณ์นั้นเราคิดว่าเราอ่ะน้อยใจ
เรา เหมือนน้อยใจ
อ๋อไม่ได้
แฟนแฟนแฟนเราแบบไปตั้งเป็นกระทู้เลย
อ๋อ1 ปียังไม่มีงานเลยอะไรอย่างเงี้ยขวัญ
ไม่ได้น้อยใจคือเราก็เป็นนักแสดงอะเนาะคือเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าผู้ใหญ่เขาเห็นว่าเฮ้ยความสำคัญของเราแค่ผู้ใหญ่ให้โอกาสขวัญได้กลับมาที่ช่อง7มาอยู่ข้างๆวันงานสำคัญอะไรของที่ช่อง7ก็จะให้ขวัญไปตลอดเราก็อุ่นใจแล้วอะเพียงแต่ว่าใน
ว่าแบบฟังคำสัมภาษณ์เรา
part การที่เราเป็นนักแสดงผู้ใหญ่เขาจะเห็นเล็งว่าเขาวางเกมวางหมากอะไรอยู่อันนี้เราไม่ทราบอยู่แล้วเพราะเราเป็นนักแสดงเราไม่ใช่ผู้บริหารของช่อง อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่อง7ทุกคนที่แบบว่าโอบกอดเราเนาะแล้วก็ให้ขวัญกลับมายืนณจุดเดิมที่ช่อง7สีค่ะ
จริงๆเรื่องงานเนี่ยมี ผู้ใหญ่ได้มีพูดคุยบ้างหรือยังเฮ้ย
อยู่นั้นเป็นข้อตกลงอะไรไหมในการกลับมาครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีละครกี่เรื่องกี่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยู่ไม่รู้แต่ว่าอยู่ช่อง7ก็อุ่นใจ
อ่า
ผู้ใหญ่ก็อุ่นใจที่เราอยู่เราก็อุ่นใจที่เรามีช่อง7อยู่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องงานค่อยว่ากันเพราะว่า เราก็ที่ช่อง7ที่ผ่านมาก็ให้ขวัญมาเยอะแล้วถ้าใครอยากดูละครขวัญก็
คือดูนี่
ไปในกระทู้เอ๊ะแก่ไปเปล่ากระทู้
ก็เนี่ยแหละเพราะในกระทู้เนี่ยแหละ
กระทู้แก่เลยอะ
ก็ในกระทู้เนี่ยแหละ หลายๆคนเลยคิดว่าแกน้อยใจอะไร
ก็
น้อยใ
อย่างเงี้ย
อ๋อไม่
จ
ไม่ได้น้อยใจ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเพราะว่ามันก็เกินความสามารถขวัญนึกออกไหม
เขาแอบส่งบทไปอ่านบ้างยังครับว่าเออมีเรื่องนี้สนใจไหมเรื่อง
ก็
พอได้พูดไปอย่างเงี้ยเขามีแบบภาพทำเดี๋ยวรอนะอะไรอย่างเงี้ย
นี้สนใจไหมอะไรเงี้ย
ก็ที่ผ่านมาก็มีส่งมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าก็
อยากหาบทลงตัว
ติด ติดนู่นติดนี่คือละครเรื่องหนึ่งอะเนาะมันก็ทุกคนอยากทำงานหมดแหละแต่ว่ามันก็อยู่ที่วาระโอกาส
ก่อนหน้านั้นมันก็มีลือว่าพี่ขวัญจะได้ลงประกบกับพี่มิกอันนี้เป็นความจริงไหม
อ๋อ
เออมันมีกระแสข่าวออกมา
สักเรื่องหนึ่งอันเนี้ย
คือถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เปิดกล้องอะขวัญว่ามันไม่ใช่หน้าที่ที่ขวัญจะต้องพูดเนาะเพราะว่ามันคือข้อมูลภายในแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องจริงไม่จริงอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าเราต้องถามคนในช่องเองเพื่อให้เขาให้คำพูดออกมาเป็นกิจจะลักษณะ
อ่ะ แต่แฟนๆก็เป็นห่วงแหละว่าอ่ะเรื่องการน้อยใจบอกกับเราว่าเราคิดผิดหรือเปล่าที่กลับไป comeback ที่เดิม
เออช่อง7สร้างขวัญมาเนาะแล้วก็ให้โอกาสขวัญในการที่ว่าเรามาเติบโตด้วยตัวของเราเองให้อิสระแล้วก็วันหนึ่งผู้ใหญ่เรียกเรากลับเข้าบ้าน เราเป็นลูกเราเป็นเด็กอะเราก็ต้องกลับเข้าที่ของ เข้าที่ของเราเรื่องผลประโยชน์มันเอาไว้ข้างหลัง
เออ
แต่เรื่องบุญคุณเราต้องเดินใช้ชีวิตด้วยคำว่าบุญคุณก่อนบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้อง bye bye
แกต้อง bye bye
แค้นไม่ชำระแค้นต้อง bye bye
คอนเซ็ปต์ใหม่ของขวัญ คอนเซ็ปต์ใหม่ของขวัญอุษามณีคือคุณต้องแสดงแกต้อง bye bye
ใช่
โอเคไม่ได้น้อยใจนะเขียนบอกเลย
ไม่น้อยใจค่ะซื้อแฟรนไชส์ยูซี่ได้เลย
เอ อขายของอีกเลิศ
<laughs>